สวัสดีครับ พี่น้องทหารผ่านศึกทุกท่าน วันนี้ผมนนท์นาวินมีข้อมูลข่าวสารจากกลุ่มพี่น้องเพื่อนนักรบไทยทุกหมู่เหล่า มาแจ้งให้พี่น้องทหารผ่านศึกได้รับทราบนะครับก็คือกลุ่มพี่น้องเพื่อนนักรบไทยทุกหมู่เหล่า โดย อาสาสมัครทหารพรานอิสรพงษ์ณเชียงใหม่ เจ้าของรหัสศูนย์ศูนย์หนึ่งประธานกลุ่มพี่น้องเพื่อนนักรบไทยทุกหมู่เหล่า แล้วก็ อาสาสมัครทหารพรานอนุรักษ์ชอบสะอาดเจ้าของรหัสศูนย์ศูนย์สอง ผมเรียก พี่เขาว่าพี่ต่อยนะครับซึ่งเป็นประธานฝ่ายกฎหมายและยุทธศาสตร์กลุ่ม ก็ได้บอกข่าวบอกว่าเฮ้ยนนท์ช่วยแจ้งข้อมูลข่าวสารหน่อยว่าอย่างนั้นนะครับผมก็เลยย้อนถามกลับไป แจ้งข้อมูลข่าวสารอะไรพี่ เงินผดุงเกียรติได้รับการอนุมัติแล้วใช่ไหมผมก็ถามย้อนกลับไปนะครับพี่ต่อยก็บอกว่าไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้อ่าเป็นข่าวการจัดงานการกุศล วันรวมพลพี่น้องนักรบไทยทุกหมู่เหล่า วันเสาร์ที่สามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาณ เทศบาลตำบลแม่วางอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่ นี่คือข้อมูลข่าวสารที่ผมจะนำมาเล่าให้พี่น้องได้ฟังนะครับเพราะว่า ทางประธานกลุ่มก็คืออาสาสมัครทหารพรานอิสรพงษ์ณเชียงใหม่เจ้าของรหัสศูนย์ศูนย์หนึ่ง ได้ประชุมหารือกับพี่น้อง เพื่อนนักรบไทยทุกหมู่เหล่าเนี่ย บอกว่า ปัจจุบันเนี่ยมีพี่น้องไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ภาคหนึ่งภาคสองภาคสามหรือว่าภาคสี่ก็แล้วแต่ บางคนบางท่านมีความทุกข์ความยากมีความลำบาก มีความอัตคัดขัดสนในด้านความเป็นอยู่ เราจำเป็นที่จะต้องหาทางช่วยเหลือ การช่วยเหลือจะทำยังไงว่าอย่างนั้นเขาก็หารือกัน นะครับจากนั้นทางประธานกลุ่ม แล้วก็ประธานฝ่ายกฎหมายกลุ่มก็คือพี่ต่อยแล้วก็ประธานภาคหนึ่ง สอง สาม สี่เขาก็ได้หารือกันบอกว่า วิธีที่จะ บรรเทาความเดือดร้อนหรือช่วยเหลือพี่น้องทหารผ่านศึกบัตรชั้นสองชั้นสามชั้นสี่ ที่อัตคัดขัดสนในด้านความเป็นอยู่เนี่ยมันจะต้องจัดกิจกรรมอะไรขึ้นมาสักอย่างว่าอย่างนั้นนะครับเขาก็หารือกันแล้วก็ได้ข้อตกลงบอกว่าถ้าอย่างนั้นเราต้องจัดงาน ครั้งยิ่งใหญ่ ในประวัติศาสตร์ขึ้นมาโดยจะเริ่มจากภาคสามก่อน เขาก็เลยเลือกวันที่ สามธันวาคมสองพันห้า ร้อยหกสิบห้า จัดงานนี้ขึ้นมา เพื่อ รวบรวมเงินรายได้ตั้งเป็นกองทุนให้กับประธานภาคสาม นำไปช่วยเหลือนำไปดูแลพี่น้องทหารผ่านศึกในพื้นที่ภาคสาม นะครับคือเขาบริหารงานในลักษณะที่แบ่งกันเป็นภาคนะครับก็คือเหมือนกองทัพภาคที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ประมาณนี้เขาก็จะมี ประธานกลุ่มนะครับของภาคสามเนี่ยเข้ามารับมอบเงินรายได้ทั้งหมดเนี่ยหลังจากหักค่าใช้จ่ายเนี่ยจะมอบให้กับประธานภาคสามไป วัตถุประสงค์ก็คือดูแลพี่น้องทหารผ่านศึกที่อัตคัดขัดสนหรือว่ามีความทุกข์ความยากความลำบาก ป่วยติดเตียงไม่สามารถที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ นี่คือวัตถุประสงค์ของการจัดงาน นะครับเพราะฉะนั้น ผม ในฐานะของกระบอกเสียง หรือว่า สื่อสารมวลชนของกลุ่มพี่น้องเพื่อนนักรบไทยทุกหมู่เหล่าเจ้าของรหัสห้าศูนย์หนึ่งก็ขอเชิญชวนให้พี่น้อง ได้ไปร่วมงานในครั้งนี้นะครับในขณะนี้นะครับก็ ทราบว่า นะครับมีผู้แจ้งความประสงค์ในการเข้าร่วมงานครั้งนี้สามร้อยกว่านาย นะครับรวบรวมเงินตอนนี้ก็น่าน่าจะได้ประมาณสักแสนกว่าบาท นะครับแต่มันยังไม่ถึงเวลาพี่น้อง ในแง่คิดมุมมองของผมผมมองว่า อยากจะเห็นพี่น้องไม่ว่าจะเป็นชมรมทหารพรานนักรบดำชมรมทหารพรานเทวาพิทักษ์ชมรมทหารพรานค่ายปักธงชัยนะครับทุกกลุ่ม สมาคมทหารผ่านศึกอีกสี่สิบกว่า สมาคม ตรงนี้ผมอยากเห็นภาพรวม นะครับว่าพวกเรามีความ สมัครสมานสามัคคีกัน ไปร่วมงานไปช่วยกันระดมทุนก่อตั้งเป็นกองทุนขึ้นขึ้นมาให้ได้นะครับ ครั้งแรกเนี่ยตั้งที่ภาคสามจากนั้นก็จะมาภาคหนึ่งภาคสองภาคสี่ว่ากันไปนะครับในงานตามที่ได้รับแจ้งข้อมูลข่าวสารจาก ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับก็คืออาสาสมัครทหารพรานอิสรพงษ์ณเชียงใหม่ประธานกลุ่มบอกว่าจะมีตู่ ดารุณีนักร้อง มีชื่อเสียง ไปร่วมงานด้วยแล้วก็จะมี คุณลูกศรบอกว่าอย่างนั้นดารานักแสดงก็เดินทางไปร่วมในงานนี้ด้วย โดยส่วนตัวแล้วผมนนท์ นาวินและครอบครัวแล้วก็พรรคพวกเพื่อนพ้องพี่น้องอีกอย่างน้อยสิบสองนาย จะเช่ารถตู้เหมารถตู้ไปเลยงานนี้นะครับก็จะไปร่วมถ่ายทำคลิปไปสัมภาษณ์พี่น้องทหารผ่านศึกในงานนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้น วันเสาร์ที่สามธันวาคมสองพันห้าร้อยห หกสิบห้า ณ เทศบาลตำบลแม่วางอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่เดี๋ยว เราไปพบกันนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่จะ สั่งจอง โต๊ะอาหาร นะครับก็ประสาน ไปได้ที่ ประธานภาคหนึ่ง สอง สาม สี่หรือ ประธานกลุ่มพี่น้องเพื่อนนักรบไทยทุกหมู่เหล่าก็คือ อาสาสมัครทหารพรานอิสรพงษ์ณเชียงใหม่และอาสาสมัครทหารพรานอนุรักษ์ชอบสะอาดได้เลยทุกคนมีเบอร์อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นประสานงานไปนะครับงานนี้เดี๋ยวไปเจอกับผมนนท์นาวินด้วยครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ ไปเจอกันพี่น้องแน่นอน